เปิดเรตติ้งลมพัดผ่านดาว อี พี เจ็ด งานนี้แฟนๆมีถือป้ายประท้วงหน้าช่อง ทำเอาชาวเน็ตแห่ถกเถียงกันสนั่นกับละครแนวรักโรแมนติกของช่องเจ็ด อย่างลมพัดผ่านดาว ที่นำแสดงโดยอั้มพัชราภา ติ๊กเจษฎาพร และเข้มหัสวี เพราะเรตติ้งยิ่งฉายยิ่งลดลงเรื่อยๆเลยทีเดียว ซึ่งแฟนละครก็วิเคราะห์ว่าคงเป็นเพราะฉายแค่หนึ่งชั่วโมง ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเกี่ยวกับความสนุกล้วนๆเลย เพราะบทมันแปลกๆ ขาดเหตุผลในการกระทำ ล่าสุดใน Instagram ซี เอช เจ็ด เอช ดี underscore drama society ได้ออกมาเปิดเผยว่าใจสั่นคูณสอง Hashtag ลมพัดผ่านดาว อี พี เจ็ด สองจุดหก เรตติ้ง สิบห้า บวกทั่วประเทศ คืนนี้ สองทุ่มครึ่ง เด็กมันร้ายทำหัวใจหนูดาวสั่นไหวไปหมดท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆเลยทีเดียว งานนี้มีถือป้ายประท้วงหน้าช่องเจ็ด สำหรับ อี พี เจ็ด ดาราชา ภาวายุ ดูงานและสถานที่ถ่ายทำรอบๆโรงแรม ทั้งคู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น และยังได้เจอกับทรงวัฒน์และวสินี วสินีออกปากว่าดาราชากับวายุดูเหมาะสมกัน ส่วนวายุบอกว่าเคยเจอกับทรงวัฒน์แล้วที่บ้านของดาราชา ทำเอาวสินีหน้าเจือนต่อมาวายุอยากขอบคุณดาราชาที่ทำให้ได้งานนี้ เลยชวนไปหาอะไรกินง่ายๆ ดาราชาแซวว่าวายุอยู่ง่ายกินง่าย วายุรีบตอบ มีอย่างหนึ่งที่ไม่ง่ายคือเรื่องของความรัก ถ้าลองให้ใจใครไปแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ดาราชาตกใจรีบถอยหลัง ทำให้เสียหลัก วายุรีบยื่นมือไปลองหลังดาราชา แล้วดึงเข้ามากอดเอาไว้ทันที อมยิ้มและมีแอบถ่ายรูปของทั้งคู่ไว้ได้